ตอนฉันไม่ตายทำไมทำไมไม่มอง ตอนฉันนอนกองผู้คนก็ร้องมากมาย ตอนที่ฉันอยู่ไม่มีผู้มาทักทาย แต่พอฉันตายเสียดายที่ฉันไม่เป็น ตอนมีชีวิตไม่คิดจะมาพูดจา พอสิ้นชีวาทำไมเธอมาอยากเห็น ตอนที่ฉันอยู่ ฉันอยู่อย่างผู้มีเวร ใครๆไม่เห็นว่าฉันนั้นมีชีวา พอฉันสิ้นลม เธอชมว่าฉันมีเกียรติ พออยู่แล้วเธอยามเหยียดเดียดฉันไม่หันมองมา เธอเข้าประตูวิวาห์ฉันเสียน้ำตา จึงฆ่าตัวเองให้ตาย ตอนฉันไม่ตายทำไมทำไมไม่ซึ้งน้ำตาหยดหนึ่ง เธอจึงจะมาเสียดาย ตอนที่ฉันอยู่ ฉันอยู่อย่างผู้แพ้พ่าย ตอนที่ฉันตาย ฉันได้รางวัลโลงเย็น